สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ปัญหาเรื่องน้ำในการทำเกษตรเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยมีปัญหาแบบนี้มานานมากนะครับ ทำให้ส่วนหนึ่งของประชากรในประเทศไทยเนี่ยที่อาศัยน้ำฝนในการทำเกษตรมีปัญหา ปัญหาที่เขามีก็คือบางปีน้ำมันไม่พอใช้ บางปีฝนมันแล้งเนี่ย นะครับน้ำไม่พอ พอน้ำไม่พอเนี่ยมันก็เกิดความเสียหายต่อพืชผลที่เขาปลูกไปโดยเฉพาะเกษตรกรเชิงเดี่ยว พอเขาไม่มีทุนที่จะสร้างแหล่งน้ำเป็นของตัวเองเนี่ยมันทำให้เลยเขาต้องประประสบปัญหาเกี่ยวกับการขาดทุนในการทำเกษตรเพราะฉะนั้นการการทำเกษตรเชิงเดี่ยวของเขาเนี่ยมันก็ยิ่งทับถมเข้าไปอีกนะครับผมปัญหาที่เขามีอยู่แล้วเป็นหนี้เป็นสินอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้ปัญหาเขาเกิด อยู่ตลอดเวลาแล้วยิ่งในยุคนี้พศนี้เกี่ยวกับ ภาวะโลกร้อนเนี่ยมันทำให้ฟ้าฝนเนี่ยมันตกต้องไม่เป็นฤดูแล้วนะครับผมฤดูฝนที่มีควรจะมีน้ำฝนเพียงพอเนี่ยบางปีมันก็ไม่พอบางปีเราต้องการหน่อยเดียวแต่มันมาเยอะเกินนะครับผมนั่นเป็นเพราะว่าภาวะโลกร้อนที่เกี่ยวกับเอลนิโยลานิญานี่แหละนะครับผมที่เกิดน้ำมากไป แล้งก็แล้งยาวนานซะเหลือเกินนะครับนี่คือปัญหา ที่เกษตรกรมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเกษตรรุ่นใหม่ เราจำเป็นต้องมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองมันถึงจะแก้ปัญหานี้ได้น้ำคือหัวใจในการทำเกษตรของเกษตรยุคใหม่นี้ถ้าเราอาศัยน้ำฝน อาศัยฟ้าฝนธรรมชาติที่มันตกบ้างไม่ตกบ้างหรือมันตกเยอะตก บางครั้งมันก็มามากเนี่ยมันก็ทำให้เรามีปัญหาในการขาดทุนเราจัดการน้ำไม่ได้นะครับผม พอเราจัดการน้ำไม่ได้ปัญหามันก็จะเกิดอย่างที่เกษตรกรเชิงเดี่ยวเป็นอยู่เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของคนทำเกษตรเนี่ยมันคือน้ำต้องบริหารจัดการน้ำของตัวเองให้ได้นะครับผมมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับผมเนื่องจากพืชผลทางการเกษตร เมืองไทยมันเป็นเมืองทำเกษตรเวลาผลผลิตมันออกมาเนี่ยอย่างเดียวกันปลูกคล้ายๆกันเนี่ย มันออกมาเป็นฤดู มันออกมาครั้งละจำนวนมากๆถ้าเราจะ ได้ราคาที่มันแตกต่างจากเขาคือไอ้ผลผลิตที่มันออกมาเยอะๆในฤดูกาลนั้นนะแน่นอนราคามันต้องถูกแต่ถ้าเราจะทำให้มัน ต่างจากคนอื่นเนี่ย นะครับผมเราก็ต้อง ผลิต ออกมาให้มันออกนอกฤดูเพราะนั้นการที่จะทำให้มันออกนอกฤดูได้เนี่ยเราต้องมีน้ำการทำนอกฤดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือการทำผลผลิตออกในฤดูแล้ง ซึ่งมันต้องอาศัยน้ำนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งน้ำทุกวันนี้มันค่อนข้างจะยากมันจะกลายเป็นหาจะกลายเป็นหาของโลกนะครับเพราะว่าในอุตสาหกรรมหลายๆอย่างซึ่งเขามีอำนาจเงิน อำนาจ connection ระบบอุปถัมภ์อะไรเนี่ยมันทำให้เขาได้ได้ใช้น้ำอย่างพอเพียง แต่อย่างเราเราเนี่ยเกษตรกรรากหญ้าเนี่ย มันต้องถูกจัดสรรจากที่เขาเหลือมาแล้ว นะครับผมคือนี่คือระบบนะครับผมระบบของประเทศไทยมันเป็นเป็นอย่างนี้ถ้าคุณไม่มีเส้นไม่มี ไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีเงินไม่มีอำนาจไม่มีบารมีเนี่ยการจัดสรรเนี่ย มันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับผมเขาไม่ได้สนใจนะครับผมว่าคุณปลูกร้อยไร่ ปลูกห้าสิบไร่ปลูกสิบไร่คุณต้องการน้ำมากเท่าไหร่มันพอไม่พอเขาไม่สนใจเขามีอยู่เท่านี้ น้ำไปเนี้ยจัดสรรได้เท่านี้ คุณต้องการคุณก็ปรับตัวเองให้เข้ากับระบบที่เขาจ่ายน้ำมาให้คุณนะครับผมนี่คือประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นความจำเป็นก็คือว่าเราจึงจำเป็นต้องมีแหล่งน้ำและในอนาคตนะครับผมมันจะมีกฎหมายภาษีเกี่ยวกับน้ำออกมานะครับผมเชื่อว่านะครับผมระบบราชการรัฐการเมืองเนี่ยต้องออก นะครับผม ออกกฎหมายเกี่ยวกับการเก็บภาษีน้ำเพราะนั้นเราจะใช้น้ำมันต้องมีต้นทุนขึ้นมานะครับ พอมันมีต้นทุน ต้นทุนเราก็สูงขึ้นอีกปัจจุบันนี้ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันแพงเนี่ยเราก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมพอจะมาต้องจ่ายค่าน้ำอีก มันต้องแพงแน่ๆนะครับผมเพราะว่าต้นไม้ทุกชนิดไม่ว่าทำเกษตรชนิดไหนเนี่ยมันต้องการน้ำหมดเพราะฉะนั้นความจำเป็นที่เราต้องมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองเนี่ยมันจึงจำเป็นนะครับผมเราจะบริหารจัดการน้ำได้ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขุดบ่อนะครับขุดบ่อขุดสระน้ำบาดาล หรือถ้าใครมีแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยหรือถ้าเราจะเก็บกักน้ำฝนได้เนี่ยมันก็ต้อง มีแหล่งน้ำที่เรากักเก็บเอาไว้ นะครับผมกักเก็บไว้ให้พอนะครับผมให้พอสำหรับใช้ในหนึ่งปีนะครับผมว่าเราปลูกต้นไม้อะไรได้เนี่ย เราก็ต้องกักเก็บต้องคำนวณต้องสังเกตถ้ามันไม่พอก็ทำเพิ่มนะครับนี่คือการบริหารจัดการน้ำแต่การบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเฉพาะ เกษตรกรนะครับผมคือเกษตรกรเนี่ยมันเป็นลูกเมียน้อยอยู่แล้วนะครับผมมันจะขาดแคลนยังไงมันก็เรื่องของคุณ นะครับผมระบบส่วนกลางระบบรัฐบาลนักการเมืองเนี่ยมันจะมองว่าเป็นไปโทษดินฟ้าอากาศนะครับผมแต่ไม่ได้ให้การช่วยเหลือไม่ได้ทำระบบให้มันดีขึ้น ให้มันมีแหล่งน้ำเข้าไปทั่วถึงไม่หาวิธีกักเก็บน้ำในหน้าฝนที่มันมีฝนเยอะๆเนี่ย เก็บเอาไว้ใช้โครงการพวกนี้มันจะมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือตัวเอง พึ่งพาตัวเองให้ได้ทำแหล่งน้ำตัวเองให้ได้เพราะฉะนั้นใครที่พอจะมีเงินลงทุนเรื่องน้ำผมอยากให้ลงทุนนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องน้ำคนเมืองก็มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับผมตอนนี้รัฐบาลจัดการให้ไงรัฐบาลจัดการให้เรื่องเอ่อมีน้ำประปาเข้าถึงทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกซอกทุกซอยนะครับผมอาจจะอยู่ที่สูงก็จะมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองมีระบบน้ำประปาหมู่บ้าน นี่คือรัฐบาลจัดสรรให้ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า น้ำขวดที่เขาเอามาขายน้ำดื่มตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า ราคามันใกล้เคียงกับน้ำมันหรือยังนะครับผมอนาคตมันต้องแพงแน่ๆพออนาคตมันแพงเนี่ยค่าใช้จ่ายของคนเมืองมันก็จะแพงขึ้นเพราะว่าน้ำเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันมาก คนเดี๋ยวนี้นะครับผม ที่จะเก็บน้ำไว้กินเองเนี่ยเก็บน้ำจากหลังคา นะครับผมเก็บน้ำใส่โอ่งใหญ่ใส่แท้งอะไรไว้เนี่ย เก็บน้ำฝนไว้กินเองเนี่ยหาน้อยมากแล้วนะครับผมหาน้อยมากโอ่งใหญ่ๆนะครับผมเนี่ยที่กับเก็บน้ำของคนรุ่นเก่าแถวบ้านนอกแถวชนบทในสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว ในชนบทเดี๋ยวนี้นะครับผมจะมีอะไรครับผมมีเอ่อเครื่องหยอดน้ำนะครับผมเครื่องหยอดน้ำ แทบจะทุกหมู่บ้านมีแทบแทบทุกหมู่บ้านคือต้องไป ซื้อน้ำกินนะครับผมเอาง่ายๆซื้อน้ำกิน แล้วเพื่อนๆตั้งข้อสงสัยอะไรไหมครับผม เรามีน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก แต่เราต้องซื้อน้ำกินเนี่ยเพื่อนๆว่ามันแปลกไหมทำไมเราไม่มีวิธีการที่จะ เอาน้ำเก็บน้ำเอาไว้ใช้กินเองทำไมคนรุ่นนี้ทำไมไม่คิดกัน นะครับผมผมว่าน้ำม้ามเนี่ยมันจะแพงกว่าน้ำมันในอนาคตนะครับผมเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายความเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเข้าเซเว่นเดี๋ยวนี้เราอาจจะซื้อน้ำขวดหกร้อยซีซีเอ่อหกร้อยมิลลิลิตรเนี่ยนะครับผมหกร้อยซีซีเนี่ยหรือเจ็ดร้อยซีซีเนี่ยขวดละเจ็ดบาทแปดบาทหรือบางที่สิบบาทถ้าไปสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับ นี่แค่หกร้อยซีซีลิตรหนึ่งก็ตีไปตอนนี้ลิตรหนึ่งก็ประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับผมสำหรับค่าน้ำมันจะแพงขึ้นยิ่งกว่าน้ำมันต่อไปน้ำเนี่ยมันจะเป็นที่ต้องการนะครับผมเพราะว่า ไอ้ธุรกิจขายน้ำเนี่ยมันจะมีเยอะขึ้นผมมีเพื่อนที่เป็นเศรษฐีอยู่คนตอนนี้เขาก็กำลังเปิดโรงงานโรงงานน้ำขวดนี่แหละเพื่อที่จะออกมาขายนะครับเพื่อที่จะออกมาขายเดี๋ยวนี้มันก็ขายกันเกลื่อนเลย ระบบน้ำไอ้น้ำขวดเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นเด็กๆสมัยอายุประมาณสักชั้นประถมเนี่ยอยู่ป ห้า ป หกเนี่ย ผมไปเที่ยวนะครับผมผมไปเที่ยวชายทะเลไปเที่ยวบางแสนเนี่ย ผมเห็นเขาเอาน้ำโพลาริสมาขาย ผมก็ยังน้ำยี่ห้อแรกของประเทศไทยคือน้ำโพลาริสนะใครใครใครไม่เคยรู้เนี่ยโพลาริสเป็นเป็นยี่ห้อแรกที่เอาน้ำมาขายผมยังผมยังมองว่าไอ้บริษัทที่ผลิตน้ำโพลาริสเนี่ย มันบ้าหรือเปล่า มันบ้าหรือเปล่าขายน้ำเนี่ยเพราะว่าทุกคนมีน้ำกินอยู่แล้ว คือผมเป็นเด็กบ้านนอกไงเป็นเด็กบ้านนอกเพราะว่าที่บ้านผมน่ะรองน้ำฝนไว้กินเองเก็บไว้ในโอ่งใหญ่ผมก็ยังบอกเลยว่ามันจะขายได้เหรอ มันจะขายได้เหรอ แต่ปัจจุบันนี้น้ำกลายเป็นน้ำขวดที่ขายดีมากใครๆก็อยากทำธุรกิจน้ำเดี๋ยวนี้มีรถน้ำส่งให้ถึงบ้านเป็น เดลิเวอรี่ เลยมาทุกวันวันนี้ต้องการน้ำกี่ลังกี่แพ็คกี่ขวดหรือแท้งใหญ่ๆขนาดสิบลิตรสิบห้าลิตรเนี่ยมันมันกลายเป็นธุรกิจที่เติบโตมากทั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ย มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์น้ำเหลือเฟือด้วยเพราะว่าปีมันน้ำมันท่วม แต่เราไม่รู้จักวิธีการกักเก็บน้ำแล้วก็เอาน้ำสะอาดมาใช้แล้วอาจจะบอกว่าน้ำที่มันตกบนหลังคาเดี๋ยวนี้มันมีคราบฝุ่นคราบเขม่าคราบควันพิษสารเคมีอะไรเต็มหลังคาไปหมด มันเอามากินไม่ได้หรอก แต่ผมเชื่อว่ามันมีวิธีการไม่ว่าจะเป็นวิธีกลั่นหรือกรองอะไรเนี่ย มันมีวิธีการแต่คนไม่มักไม่พูดถึงเราจะนึกพูดถึงเรื่องความสะดวกสบาย ความสะดวกสบายในการที่จะซื้อน้ำมาใช้กินเรามองว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายพื้นฐานค่าใช้จ่ายปัจจุบันเลยเรื่องค่าน้ำเนี่ย แต่ผมไม่ได้มองแบบนั้นนะผมมองว่า น้ำมันเป็น น้ำมันเป็นสิ่งของที่มันมาจากธรรมชาติ มันมาจากธรรมชาติมาตกมาเองจากท้องฟ้าเนี่ย หรือมันมีอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีจำนวนเยอะมากในประเทศไทยเนี่ยทำไมเราต้องไปซื้อผมตั้งข้อสงสัยอย่างนี้ทำไมเราต้องไปซื้อเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะ น้ำเพื่อการเกษตร น้ำเพื่อการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวัน ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้วิธีเก็บกักน้ำด้วยตัวเอง ถ้าเราคิดว่ามันไม่สะอาด เราก็มาทำให้มันสะอาด และเอามาใช้ ไอ้เครื่องที่จะทำให้น้ำมันสะอาดเนี่ย แค่ผ่านการกรองผมว่ามันน่าก็น่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วกินได้เพราะว่าผมไม่เคยซื้อน้ำกินนะครับผมหมายถึงว่าในชีวิตประจำวันนะครับผมนอกจากว่าไปนั่งในร้านอาหารที่เขาไม่มีน้ำเปล่าให้เนี่ย ผมถึงจะซื้อน้ำขวดกิน แต่ถ้ามีน้ำฟรีในร้านผมก็จะกินน้ำฟรี ผมจะไม่ซื้อน้ำเพราะว่ามันขัดแย้งในภายในจิตใจผมว่าทำไมต้องซื้อน้ำกินทั้งๆที่เรามีน้ำเป็นทรัพยากรที่มันหาฟรีได้ เพราะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆเอาไปฉุกคิดนะครับผมและระบบทุนนิยมระบบธุรกิจเนี่ย เขาจะแย่งน้ำจากเราไป ถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำใช้ในทางการทำเกษตรไม่มีน้ำใช้ในชีวิตประจำวันในการดำรงชีวิตเนี่ย เราจะเดือดร้อนในภายภาคหน้าถ้าเราจะพึ่งตัวเองได้ เราต้องมีแหล่งน้ำนะครับผมและเกษตรใครทำเกษตรไม่มีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองผมมองว่าภายภาคหน้าลำบากแน่เอามาเล่าสู่กันฟังครับผมเอามาให้ข้อมูลให้แนวคิดในบางมุมเผื่อเพื่อนๆจะคิดได้หรือเผื่อเพื่อนๆจะคิดตามแต่ถ้าใครไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรครับผม สวัสดีครับ